จากความเดิมตอนที่แล้ว พวกโทริโกะได้เต้นรำกับราชันวานรจนสามารถเก็บแพรได้สำเร็จ พวกเขาเดินทางลงจากยอดเขาร้อยจี ลงมายังเนินเขาซีโร่ สถานที่อยู่ของต้นเบิร์ดคลาย โดยมีฝูงลิงมากมายหลายล้านตัวรอต้อนรับพวกเขาอยู่ และเมื่อเดินทางมาถึง ซานี่ก็ได้คืนแขนขวาให้กับโทริโกะ หลายๆคนถามมานะครับว่าโทริโกะนั้นแขนขาดตอนไหน แขนของโทริโกะนั้นขาดตอนที่งัดข้อกับราชันวานรในครั้งแรกครับ ในตอนนั้นซานี่พบเข้ากับแขนขวาของโทริโกะที่ขาดไป จึงได้ใช้ซาตานแห่เก็บรักษาแขนของเขาเอาไว้ เมื่อโทริโกะได้รับแขนมาแล้วก็ต่อเข้าด้วยกัน เซลล์ของเขาที่ผ่านการฝึกวิชาเอ็นบุมาแล้ว ก็สามารถยึดเซลล์ของแขนเข้าจนเกือบหายเป็นปกติ จากนั้นโคมัตสึก็ได้ใช้วิชามีดรักษาจนทำให้แขนของโทริโกะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม ในที่สุดก็ถึงเวลาแล้ว เวลาที่ทุกคนจะได้ร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน และสิ่งที่ขาดไปไม่ได้ในค่ำคืนนี้ก็คือแพรสุดยอดซุปในฟูลคอร์สของอาคาเซีย แต่เมื่อพวกเขาก้มลงดูชามที่ใช้ใส่แพรเอาไว้ ก็พบว่าปริมาณแพรนั้นมีเพียงไม่กี่หยดเท่านั้น ลิงทุกตัวที่มาชุมนุมในที่นี้มีจำนวนมากถึง ห้าพัน ล้านตัว บอกไม่ถูกเลยว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนกว่าแพรจะเพียงพอต่อทุกคน และในตอนนั้นเอง บุคคลปริศนาก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และได้ให้ความรู้กับพวกโทริโกะ อัตราการหยดของแพรโดยธรรมชาติแล้วจะใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าจะเพียงพอสำหรับคนหนึ่งคน ส่วนลิงจำนวน ห้าพัน ล้านตัวจะต้องใช้เวลาถึง หนึ่งหมื่น ล้านชั่วโมง หรือเป็นเวลา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปี และเมื่อพวกเขาหันไปมองก็พบว่าเป็นเซียนรสชาติกากะ สีบ้าก็ได้โจมตีใส่ทันที แต่การโจมตีของเขาก็ผ่านตัวของกากะไป โคมัตสึได้บอกกับพวกโทริโกะว่านี่คือกากะเซียนรสชาติตัวจริงเสียงจริง ซึ่งแตกต่างจากกากะคนก่อนหน้านี้ที่เป็นบลูไนโตรปลอมตัวมา และกากะคนนี้ก็ยังเป็นคนที่บอกวิธีการเก็บแพรให้กับโคมัตสึอีกด้วย ในขณะที่กากะกำลังบอกวิธีการปรุงแพรที่แสนจะยุ่งยากให้กับพวกโทริโกะฟังนั้น โคมัตสึก็ได้สังเกตเห็นรูอะไรบางอย่าง และเมื่อเขาใช้มีดจิ้มเข้าไป ทันใดนั้นแพรก็ได้ไหลทะลักออกมาทันที ฉีกกฎการปรุงแพรที่จะต้องใช้เวลาเป็นปีๆไปอย่างสิ้นเชิง ลิงกว่า ห้าพัน ล้านตัวต่างก็สนุกสนานกับการดื่มแพร และเมื่อโทริโกะได้ดื่มแพรเข้าไป เซลล์ปีศาจในแขนขวาของเขาก็ได้ตื่นขึ้นทันที เขารู้สึกได้ว่าร่างกายรับรู้ได้ถึงความรู้สึกที่แตกต่างออกไป และเมื่อโทริโกะหันไปมองโคมัตสึ ก็พบว่าโคมัตสึนั้นได้มีนมกลายเป็นผู้หญิงไปซะแล้ว ไม่เพียงแค่โคมัตสึเท่านั้น โคโคะ ซานี่ และซีบรารวมถึงโทริโกะเองก็ได้กลายเป็นผู้หญิงเช่นเดียวกัน แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ คนที่ได้ดื่มแพรเข้าไปแล้วยังสามารถมองเห็นวิญญาณได้อีกด้วย และเหล่าอัศวินจากโลกมนุษย์ก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว พวกเขาต่างก็ตกใจอย่างมากที่เห็นสภาพร่างกายของพวกโทริโกะ และเมื่อพวกเขาได้ดื่มแพรเข้าไป ก็ทำให้มองเห็นเหล่าวิญญาณอาหารที่มาร่วมงานเลี้ยงนี้ด้วย และในตอนนั้นกูเอมอนได้เข้ามาขอความช่วยเหลือกับพวกโทริโกะ จริงๆแล้วเขายังไม่ตาย แต่ก่อนหน้านี้กูเอมอนและนักน็อกกิ้งมาลีได้รับภารกิจให้ตามล่าแพรที่ดินแดนแห่งนี้ แต่พวกเขาถูกบลูไนโตรโจมตี ในตอนนั้นมาลีได้ใช้วิชาลับน็อกกิ้งร่างกายของทั้งสองเอาไว้ให้อยู่ในสภาพกึ่งตาย จึงทำให้พวกเขาอยู่ในร่างวิญญาณ รอการมาของพวกโทริโกะเพื่อรักษาร่างกายและชุบชีวิตของพวกเขา และผู้ที่จะทำการคืนชีพให้กับมาลีและกูเอมอน ก็คือภูคิน ศิษย์ของนักคืนชีพอาหารในตำนานโมยันไซไซ วิชาคืนชีพบวกกับสุดยอดอาหารอย่างแพร ทำให้ภูคินสามารถคืนชีพของทั้งสองคนได้อย่างง่ายดาย และภูคินยังบอกกับโคมัตสึอีกว่าที่เทปเปทำลายหัวใจของเขา อาจเป็นเพราะร่างกายของโคมัตสึรับพลังของปีศาจเซลกรูเม่ไม่ไหว เทปเปจึงได้ทำลายหัวใจนั้นทิ้ง และให้พวกโทริโกะหาแพรมาเพื่อสร้างหัวใจใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิมให้กับโคมัตสึ เมื่อพวกลิงได้เห็นหน้าของซองเกะ พวกมันก็เกิดอาการหวาดกลัวและคอยดูแลปรนนิบัติเขาเป็นอย่างดี สร้างความสงสัยให้กับคนอื่นๆเป็นอย่างมาก และเมื่อโทริโกะมองไปที่ใบหน้าของซองเกะดีๆ ก็นึกขึ้นได้ว่าใบหน้าของเขาเหมือนกับแบมบิน่า คนรักของราชันวานอน เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ก่อนหน้านี้ราชันวานอนมีชื่อว่าแบมบิโน แต่เมื่อคนรักของเขาได้เสียชีวิตไป เขาก็ได้เปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นแบมบิน่าตามชื่อคนรักของเขา และเมื่อราชันวานรพบเข้ากับซองเกะก็เกิดอาการดีใจแบบสุดๆ มันคิดว่าคนรักของมันได้ฟื้นคืนชีพแล้ว เมื่อเวลาผ่านไปเพียงไม่นานก็ได้มีแพรหล่นลงมาจากต้นเบิร์ดคลายเป็นจำนวนมาก ราชันวานรได้เติมเต็มเงื่อนไขการเก็บแพรโดยการจูบกับเพศตรงข้ามที่ถูกใจ ซึ่งในตอนนี้ซองเกะได้กลายร่างเป็นผู้หญิงแล้วจากผลของแพร และการที่แพรหล่นลงมานับไม่ถ้วนก็เป็นเพราะซองเกะนั้นถูกราชันวานรจูบจนนับครั้งไม่ถ้วนนั่นเอง วิธีการนี้อาจดูเหมือนจะง่าย แต่ผู้ที่จะเติมเต็มเงื่อนไขนี้ได้จะต้องเป็นวานรสายพันธุ์คินตะแมนดรินเท่านั้น ถ้าหากเป็นสายพันธุ์อื่นมีเพียงวิธีเดียวที่จะเก็บแผลได้ นั่นก็คือต้องให้ผู้ที่มีระดับเซลล์กรูเม่พอๆกันต่อสู้และกินกันเอง บลูไนโตรที่ปลอมตัวเป็นกากะ เขาได้กลับมาที่รังของตัวเองและพูดคุยกับคนที่เหลือว่าจะแย่งชิงสูตรอาหารมาจากเซียนรสชาติและจะลักพาตัวโคมัตสึให้ได้ก่อนที่สุริยคราสกรูเม่จะเริ่มขึ้น และตัดมาที่บูรันจิที่นำเอาแอร์ไปส่งให้กับมิโดระที่ฐานลับใต้ทะเล มิโดระได้เล่าเรื่องโทริโกะให้เขาฟัง ในตอนที่โคมัตสึถูกลักพาตัวมา มิโดระถูกใจในฝีมือการทำอาหารของเขา จึงได้สั่งให้ลูกน้องปล่อยตัวโคมัตสึ แต่โคมัตสึนั้นไม่ยอมไป เขาจะรออยู่ที่นี่จนกว่าโทริโกะจะมารับตัวไป และเมื่อโทริโกะมาถึง เขาก็เห็นว่ามิโดระนั้นวางมือจากการล่าอาหารแล้ว โทริโกะจึงอาสาที่จะล่าเอาอาหารฟูลคอร์สของอาคาเซียมาให้กับมิโดระแทน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในช่วงที่โคมัตสึถูกลักพาตัวไปครับ รังลับใต้ทะเลแห่งนี้อยู่ใกล้กับแอเรียที่หก สถานที่อยู่ของอาหารจานปลาอนาเจอร์ มิโดระจึงสั่งให้สตาจูนเข้าร่วมกับบูรันจิเพื่อไปสมทบกับพวกโทริโกะ กากะได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับโลกใบนี้ให้กับพวกเขาฟัง นับตั้งแต่อุกกาบาตเซลกรูเม่ตกลงมาบนโลกใบนี้ในหลายร้อยล้านปีก่อน เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งอุกกาบาตภูเขาไฟระเบิด ยุคน้ำแข็ง รวมถึงสุริยคราส ทั้งหมดนี้คือกระบวนการการปรุงโลกให้ได้รสชาติที่ดีที่สุด โลกจะเริ่มสุกและโตขึ้นเรื่อยๆ ในตอนนี้มันมีขนาดใหญ่กว่าเดิมถึง หกร้อยห้าสิบเก้า เท่า และในทุกๆช่วงร้อยปี รสชาติของโลกจะซึมออกมาจากพื้นดิน เกิดเป็นวัตถุดิบทั้งแปดที่ถูกเรียกว่าอาหารทั้งแปดในฟูลคอร์สของอาคาเซีย แต่ก่อนหน้าที่เผ่าพันธุ์มนุษย์จะถือกำเนิด ผู้ที่เก็บเกี่ยวฟูลคอร์สเหล่านี้ก็คือเหล่าสัตว์ประหลาดโทร ซึ่งสายพันธุ์ที่ปกครองโลกใบนี้ก็คือบลูไนโตร บลูไนโตรมีอยู่ทั้งหมด แปด ตัว โดยแต่ละตัวนั้นจะมีชื่อเหมือนกับอาหาร full course ในแต่ละอย่าง เป้าหมายที่แท้จริงของบลูไนโตรนั้นไม่ใช่เพื่อตามหา full course ทั้งหมด เรื่องเกิดขึ้นเมื่อหลายร้อยปีก่อน เมื่อบลูไนโตรที่มีชื่อว่าแพรได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก และพบเข้ากับอาคาเซียที่กำลังสูญเสียน้ำจากพิษของดอกซานโดริโกะ ทั้งสองได้กัดกินร่างกายของอีกฝ่ายเพื่อเติมเต็มเงื่อนไขในการเก็บแพร และในตอนนั้นเองบลูไนโตรก็ได้พบเข้ากับปีศาจในตัวของอาคาเซีย ปีศาจที่พวกเขาตามหามานานนับร้อยล้านปี ในขณะที่กากะกำลังบอกจุดประสงค์ที่แท้จริงของไนโตรให้กับพวกโทริโกะฟัง ทันใดนั้นเองเขาก็ได้ถูกวิญญาณอาหารโจมตีและลักพาตัวไป และวิญญาณตัวนั้นได้ทิ้งท้ายไว้ว่า ยินดีต้อนรับสู่ area ที่หก ห้องครัวแห่งวิญญาณ พวกโทริโกะได้ปรึกษาหารือและวิเคราะห์สิ่งที่กากะได้บอกไว้ จึงสรุปได้ว่าอาคาเซียนั้นยังมีชีวิตอยู่ และเกี่ยวข้องกับกลุ่มนีโออย่างแน่นอน พวกเขาต้องหา full course ที่เหลือมาให้ได้ก่อนที่จะเกิดสุริยคราส ซึ่งเหลือเวลาเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น พวกโทริโกะและเหล่าอัศวินกรูเม่จึงคิดที่จะแบ่งกลุ่มกัน เพื่อออกตามหา full course ในแต่ละ area แต่เมื่อพวกเขาไม่รู้วิธีการเก็บวัตถุดิบก็ไม่สามารถตามหา full course ได้ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องตามหาเซียนรสชาติคนสุดท้าย นั่นก็คือเชฟทองคำจีจิ และที่ที่พวกเขากำลังจะเดินทางไปก็คือสามเหลี่ยมทมิฬ โดยใช้เทอร์ลูนเป็นพาหนะ สามเหลี่ยมทมิฬคือสถานที่ที่ดำมืดที่สุดในโลก มันคือทะเลสีดำที่ดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่างที่ตกลงมา ว่ากันว่าเคยมีอุกกาบาตลูกเท่าดวงจันทร์ตกลงมาในบริเวณนี้แล้วหายไปอย่างไร้ร่องรอย ในขณะที่เดินทางอยู่ ไอมารุก็ได้โชว์ความสามารถในการใช้ราเมอร์กรูเม่เพื่อหาเส้นทางที่ดีที่สุดจนเจอ และทันใดนั้นพวกเขาก็ได้เจอเข้ากับพายุขนาดใหญ่ นี่คือมาเธอร์ทอร์นาโด พายุที่เกิดจากการเลื้อยผ่านของราชันงูมาเธอร์สเนก ว่ากันว่าพายุที่เกิดขึ้นใน area แห่งนี้เกิดจากการต่อสู้ระหว่างมาเธอร์สเนกและราชันแห่ง area ที่หก ถึงแม้ว่าจะผ่านมานานมากแล้ว แต่ความรุนแรงของพายุนั้นก็ไม่ได้ลดลงเลย พวกโทริโกะจึงตัดสินใจหลบพายุและเดินทางบนน้ำแทน แต่ก็พบเข้ากับสัตว์ประหลาดคลื่นยักษ์ ในขณะที่พวกเขากำลังถูกโจมตี สตาจุนและบุรันจิก็ได้เข้ามาช่วยเหลือไว้ได้ทันเวลา และในตอนนั้นเองพวกโทริโกะก็ได้พบเข้ากับเชฟทองคำจีจิ พวกเขาได้พูดคุยกันนิดหน่อยก่อนที่จะถูกแบ่งกลุ่มออกตามหาฟูลคอร์สในพื้นที่ต่างๆ โดยจะแบ่งทีมดังนี้ สตาจูนและโทริโกะจะออกตามล่ากอสใน area ที่สอง ซีบราและบุรันจิออกตามล่านิวส์อาหารจานเนื้อที่อยู่ใน area ที่ห้า ซานี่และไลฟ์เบเรอร์ไปที่ area ที่สี่เพื่อล่าเอิร์ธอาหารจานของหวาน โคโค่กับไทรันออกตามหาเครื่องดื่มอะตอมใน area ที่สาม ส่วนคนที่เหลือจะออกตามหาอนาเธอร์พร้อมกับโคมัตสึใน area ที่หก เมื่อแบ่งกลุ่มเสร็จเรียบร้อย ทุกคนก็ได้แยกย้ายกันออกเดินทางไปยัง area ที่ได้รับมอบหมาย ส่วนพวกโคมัตสึนั้นสามารถเดินทางไปยังโลกวิญญาณได้สี่เส้นทางด้วยกัน โดยสามเส้นทางแรกคือประตูวิญญาณที่เชื่อมต่อเข้ากับสามเหลี่ยมทมิฬ ที่นั่นเต็มไปด้วยสัตว์ร้ายที่มีระดับความยากกว่า สองพัน ขึ้นไป และยังเต็มไปด้วยสภาพอากาศที่รุนแรง พวกเขาจึงเลือกที่จะเดินทางไปยังเส้นทางที่สี่ เมืองหลวงใต้ทะเล บูกริว เมืองแห่งอารยธรรมที่รุ่งเรืองที่สุดในโลกกรูเม่ ที่นี่เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยเชฟยอดฝีมือมากมาย การค้าขายก็คึกคักยิ่งกว่าโลกมนุษย์ในช่วงยุคทองเสียอีก และในขณะนี้พวกเขาก็กำลังเดินทางเข้าสู่พื้นที่อันตรายที่สุดในสามเหลี่ยมทมิฬ แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามชมได้ในตอนหน้านะครับ